สามคำถามที่เราสามารถใช้ถามตัวเองในการเลือกมหาวิทยาลัย ไม่จำเป็นต้องประเทศจีนนะคะอันนี้คือมหาลัยประเทศไหนก็ได้ค่ะ คำถามที่หนึ่งนะคะก็คือว่าเราอยากจะเรียนสาขาอะไรค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะต้องดูจากเป้าหมายของเราคืออะไรนะคะ ถ้าสมมติเราบอกว่าแบบเป้าหมายมันแบบยาวไกลมากเลยพี่หนูไม่รู้จะเรียนอะไรดีนะคะ ก็ดูจากวิชาที่เราชอบและไม่ชอบก่อนก็ได้ค่ะ เริ่มจากตรงนั้นเลยเพราะว่าเราต้องใช้เวลาอีกตั้งสี่ปีในการเรียนวิชาในนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูวิชาที่เราชอบและไม่ชอบนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็คือว่าสามารถดูเทรนด์การทำงานนิดนึง คือพี่ไม่อยากให้เราแบบไปแบบ เจาะจงกับเทรนด์การทำงานมากขนาดนั้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่แบบทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเราไม่อยากให้แบบเอาอนาคตของเรา แล้วก็วิชาที่เราจะต้องเรียนในสี่ปีเนี่ยไปผูกมัดกับสิ่งที่มันไม่แน่นอนในอนาคต เพราะถ้าสมมติเราเรียนในสิ่งที่เราชอบ เราก็จะได้skill set ที่มันมีแบบประโยชน์แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรา passionate เนี่ยมันก็มีงานทำแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะคือค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่ายคือผู้ปกครองเราเนี่ยสามารถที่จะจ่ายเท่าไหร่ คือนักเรียนหลายคนเนี่ยก็จะบอกว่าอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วก็เน้นทุนอย่างเดียวเลย ก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องจำได้ว่าแบบบางทีเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าการควบคุมของเรามันเป็นยังไง อย่างเช่น สมมติว่ามหาวิทยาลัยบางที่หรือประเทศบางแห่งเนี่ยเขาก็จะมีเปลี่ยนนโยบายทุนการศึกษาของเขา แล้วเราจะทำยังไงถ้าเขามีการเปลี่ยนขึ้นมา เราสามารถเรียนต่อได้ไหมนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยก็ไปต่างประเทศครั้งแรกหรือว่าเรียนมหาวิทยาลัยครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวทำให้แบบเทอมที่สองหรือว่าปีที่สองเนี่ยไม่ได้ทุนการศึกษา ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เก่งนะคะ แต่แค่ว่าเทอมที่สองปีที่สองเขาไม่ได้ทุน ปีสามปีสี่อาจจะได้ทุนก็ได้ แล้วปีที่สองที่ไม่ได้ทุนเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนต่อได้ไหมคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเราเหมาะกับมหาวิทยาลัยไหนค่ะ คือพี่ไม่ได้ถามว่าเราอยากไปมหาวิทยาลัยไหนนะคะ คือเราเหมาะกับมหาวิทยาลัยไหนค่ะ สิ่งที่เราต้องคำนึงนะคะก็คือว่าเราเหมาะกับมหาวิทยาลัยที่อันดับต้นๆหรือเปล่านะคะ ก็คือมันก็ไม่ได้เสมอไป นักเรียนบางคนนะคะ ดูแต่อันดับอยากได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามแต่เขาไม่รู้ว่าการที่เราจะเรียนอันดับต้นๆเนี่ยก็คือเราจะไม่มีเวลาในการแบบ ใช้ชีวิตเลยนะคะ คืออ่านหนังสืออย่างเดียว ใช้เวลาในห้องสมุดอย่างเดียวเนี่ยเราจะโอเคหรือเปล่านะคะ เราอาจจะ drop ลงมานิดนึงแล้วแบบมีเวลาในการแบบ ไปใช้ชีวิตบ้าง แล้วก็สามารถหางานทำได้นะคะ ก็อาจจะต้องคำนึงด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าเมืองที่เราชอบอากาศเราชอบอากาศหนาวอากาศเย็นนะคะ บางคนไม่ชอบหนาวแล้วไปเมืองฮาร์บินอย่างเงี้ยติดลบสามสิบ ยี่สิบ องศาอย่างเงี้ยเราจะไหวเหรอคะ ถ้าเรามีคำตอบถึงสามคำถามนี้แล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการเรียงลำดับมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ คือปกติแล้วเนี่ยก็จะดูโปรไฟล์ของเราด้วยเนาะว่าโปรไฟล์ของเราเนี่ยถึงไหนเราสามารถแบบมีคะแนนอะไรได้บ้าง เรากำลังเตรียมอะไรได้บ้างนะคะ ก็เลือกมาสามมหาวิทยาลัยดูวันปิดรับสมัครแล้วก็วางแผนได้เลยค่ะ สิ่งที่ใช้เวลานานมากที่สุดนะคะ จะเป็นคะแนนภาษานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องขอล่วงหน้าก็คือว่าจดหมายแนะนำจากคุณครูค่ะ เพราะเราไม่สามารถไปควบคุมเวลาของคุณครูได้ ก็บอกคุณครูล่วงหน้าไว้ก็จะดีนะคะ บ๊ายบาย